สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live นะครับรายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์นะครับ นี่เลยวันนี้มีของใหญ่นะครับแน่จะมา Review ให้น้องๆดูกันนะครับ นั่นก็คือ Monster High นะครับในรุ่นของ Freak du Chic นะครับตัว Gooliope Jellington นะครับก็จะเป็นแบบเป็นยักษ์ ที่ออกมาในตอนของ Freak du Chic นะครับ ซึ่งตอนนี้ เรื่อง Freak du Chic เนี่ยออกมาทั้งหมด 3 ตอนแล้วนะครับ แล้วก็เพชรเคย Review ในตัวของจีน่าไฟแล้วก็โทรไลแล้วก็ตัวอะไรนะ Honey Swam ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมา Review ตัวนี้เลย Gooliope นะครับ เป็นเหมือนกับตัว Exclusive ตัวแบบพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี่ยจะสูงถึง 17 นิ้วด้วยกันนะครับ นี่สูงมากๆเลยคือแบบพอแกะออกมาจากกล่องอันนี้เขาแบบงอขาอยู่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเขาแบบว่ายืนขึ้นมาจากนอกกล่องแล้วนะครับ ก็ตัวจะสูงประมาณ 17 นิ้วนะครับ เรียกได้ว่าสูงมากๆเลย
เอาล่ะมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ จุดเด่นของ Gooliope นะครับก็จะเป็นตัวสีชมพูนะครับ แล้วก็ลายกระโปรงก็จะสวยมากๆเลยนะครับ นี่ปากแล้วก็เมคอัพก็จะเป็นสีแบบนี้ แล้วก็ตุ้มหูก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ตัวลายเสื้อนะครับก็จะเป็นลายแดงสลับดำแล้วก็เป็นลายคล้ายๆกับพวกของเซอร์คลัสอะไรประมาณนี้ รองเท้านะโอ้โหส้นสวยมากเหมือนคล้ายๆกับแบบพวกตกแต่งในอุปกรณ์ละครสัตว์นะครับแล้วก็ตรงข้อนะครับก็จะเป็นข้อแบบนี้แล้วก็ตัวลายของขาลายของมือนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยครับจะเป็นเหมือนแบบเจลลี่อ่ะแล้วก็ตรงหัวก็จะเป็นรูปออร์แกน นี่ เทียบขนาดความใหญ่ระหว่างไซส์ปกตินะครับนี่12นิ้วกับ17นิ้วนะครับต่างกันมากเลยทีเดียว ถึงกับอุ้มได้เลยนะเนี่ยน่ารักที่สุด เราลองมาเทียบกันระหว่างขนาดของ stand นะครับโอ้โหมันต่างกันมากๆเลย นี่เรียกได้ว่า รุ่นนี้นะครับจัดเต็มจริงๆเอาล่ะเรามาดูข้อนะครับก็จะมีข้อตรงส่วนของหน้าอกที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งสามารถโยกไปมาได้นะครับแล้วก็จะมีข้อต่อของตรงแขนนะครับตรงนี้ถอดได้ด้วยนะครับแล้วก็หมุนได้ แล้วก็ข้อตรงข้ออย่างนี้นะครับก็จะหักได้มากกว่ารุ่นปกตินะครับแต่ไม่ใช่ถึงกับหักเลยนะ นี่แล้วก็มีข้อตรงขาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถบิดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะทำให้ออกแบบท่าทางทรวดทรงได้มากขึ้นนั่นเอง ตรงข้อเข่าก็เปลี่ยนไปนิดนึง นี่ ข้อแต่ละส่วนนะครับ เรียกได้ว่าแบบ ทำให้สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นประมาณนี้เลย ส่วนเท้าไม่มีข้อเนาะเหมือนเป็นแบบเวอร์ชั่นปกติครับ อันนี้พี่ไบร์ทลองมาจับใส่ชุดบาร์บี้ดูนะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะหลวมเล็กน้อย แต่ว่าพอใส่ได้ น่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเห็นไหมว่ายได้ด้วยนะ ที่สำคัญทำท่านอนแบบนี้ได้ด้วยนะ
ก็สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจนะครับสินค้าสามารถติดตามได้เลยในเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะฮะหรือโทร 0613898247 และ 0836374074 ไว้เจอกันเทปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ